สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยเนาะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้ลงงวดแรกนะก็เข้านะสูตร 2 2 1นะเหมือนในสูตรนี้เลยนะครับสูตร 179 นะลงงวดแรกเข้าลงงวดที่2นะครับไม่เข้านะครับก็ถือว่ายังมีเลขเด่น3อยู่เนาะเด่น2อยู่นะครับเนี่ยสูตรนี้นี่ลงงวดแรกนะครับเข้า ลงงวดที่2นะครับเนาะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าท่านไหนนะครับเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหน ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนี่เลยนะฮะฟัน3เน้นๆนะสำหรับ FC ตัวยงนะครับก็73นะเสียดายเม็ดเดียว73นะออกมา8338นะก็มีเจาะ83อยู่เนาะ เนี่ยบางท่านผมเน้นให้3ซื้อเอาเฉพาะในเด่น3เนี่ยก็มีแค่3คู่ นะครับก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกแล้วกันนะงวดก่อนก็ฟัน4ตัวเดียวนะก็มาแต่ตัวเจาะไม่มานะในครั้งก่อน42ออก43นะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูใน2สูตรนี้ด้วยกันนะครับดูในสูตร211นะฮะแล้วก็สูตร1979นะหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ไหม ก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะสูตรนี้นะฮะลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกก็เข้าเลยนะฮะก็ผลออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ใน662นะครับแล้วก็38นะเป็นสูตรระยะสั้นนะฮะสูตรแค่4งวดเท่านั้นนะครับนะแต่มันเข้ามา5งวดนะครับเนาะลงงวดแรกนะฮะ ลงงวดแรกเข้าเลยนะนี่เข้าอีกแล้วนะลงงวดแรกนะครับ แล้วก็งวดที่2มาก็ไม่เข้าเลยนะครับมา38นะตรงๆเลยนะครับงวดแรกนะเกือบเข้าบนล่างเลยนะครับ27ออกมา26นี่นะครับ มาตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะลงงวดที่2นะครับจะเข้าไหมหรือว่าจะหลุดนะเหมือนในอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับในงวดของวันที่24นะวันจันทร์ที่24นะครับปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็จะนะครับสิ้นเดือนสิ้นปีอีกแล้วนะครับเนาะนะครับสูตรนี้ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน74 74 62เนาะแล้วก็38นะครับ74 62เนาะแล้วก็38นะครับเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะก็นะครับหาในที่หลัก10หลัก10นี่จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่9เนาะ แล้วก็ในหลักร้อยนะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ คูณ9นะ9นะมีแต่9 9เลยนะครับ7 9เป็น63นะมี2หลักเอาแค่หลักหน่วย นะครับ9 2เป็น18ก็3บวกกันกับ8นะครับเป็น11นะครับ ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับจาก1ก็จะเป็น2แค่นี้แล้วนะก็ได้แล้วเนาะสำหรับในที่ในหลัก10นะครับส่วนที่หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยนี้ก็จะนำในหลักแสนนะคูณ5กับ9หลัก10คูณด้วย5เนาะหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9นะครับ7 5เป็น35นะครับ7 9เป็น6 13นะครับ5 3เป็น15 8 5เป็น40นะครับ8 9เป็น72นะก็จะบวกกัน5บวก5เป็น10 3บวกกันกับ2เป็น5นะครับก็ ลดแต้มไป1แต้มนะเพิ่มไป2แต้มเป็น6แล้วก็7นะครับ1 2 4 5 6 7นะครับ1 2 4 5 6 7นะครับ จับคู่ไปก็จะเป็นที่1 4 1 5 1 6 1 7 2 4 2 5 2 6 2 7นะฮะ ก็ขอให้เข้าอีกนะครับเป็นงวดที่5แล้วกันนะ ขอให้เข้าเป็น5งวด ไม่ใช่สิ1 2 3 4 5 6งวดสินะขอให้เข้าเป็น6งวดติดนะครับสำหรับในสูตรนี้ นะ สถิติย้อนหลังนะเข้าบนล่างแล้วก็มาเข้าบน เข้าบนล่างแล้วก็มาเข้าบนนะฮะหรือว่าล่าสุดมันอาจจะเข้าบนล่างก็ได้เนี่ยมันเว้นมาสลับนะเอาก็ไม่แน่นะซื้อใน8ชุดเนี่ย ก็อาจจะถูกทั้งข้างบนข้างล่างก็ได้หรืออาจจะหลุดนะครับเนาะหรืออาจจะหลุดก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรหวยนะมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะก็มาดูในนะครับในสูตร ที่2นะครับ สูตรที่2นะสูตรนี้นะครับสูตร19สูตร1979นะสูตรที่2สูตรนี้ ลงงวดแรกวันที่19นะครับ นี่ลงงวดแรกก็เข้าไปตรงๆนะครับเข้าตรงๆเหมือนกันนะลงปุ๊บเข้าปั๊บ พอลงงวดที่2นะครับก็ไม่มานะครับลงงวดที่2นะผลออกไปที่ใน6 6 2แล้วก็38นะครับเนาะก็นะครับเข้าแค่เลขเด่นนะครับเข้าแค่เลขเด่นมา2มา3มา3เนี่ย นะครับ2กับ3นะก็ ไม่ถูกนะลงงวดที่2ลงงวดที่3นะครับ ลองดูแล้วกันนะแล้วก็เผื่อมันจะชนกันในอีกสูตรหนึ่งเมื่อกี้นะครับขั้นตอนในสูตรนี้นะครับเนาะก็เหมือนกันนะจะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 4นะครับ6 2แล้วก็38 7 4 6 2เนาะแล้วก็38นะครับ หาในที่ในหลัก10นะในสูตรนี้ก็จะนำในหลักแสนนะคูณเลขคงที่5แล้วก็ในหลักร้อยนะคูณ5กับ8หลัก10นะคูณด้วย9นะครับ3หลักนะคูณ5 5 8 9นะเหมือนในงวดก่อน7 5เป็น35นะครับ5 2เป็น10 8 2เป็น16 3 9เป็น27จะบวกกันนะครับ5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกันกับ7เป็น8นะครับก็จะ เพิ่มแต้มนะไปเป็น9นะครับ8กับ9เนาะในที่ในหลัก10ส่วนในหลัก หน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณ5กับ9นะครับ อันนี้ตัวชุดแรกก่อนเนาะนะครับ7 8เป็น7คูณ8เนี่ยก็จะเป็นในที่ใน56นะฮะ4 5 20นะฮะ4 9เป็น36 6บวก6เป็น12นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น3หลักหน่วยในชุดแรกนะครับ ส่วนหลักหน่วยอีกชุดหนึ่งนะก็จะนำในหลัก10คูณด้วย5เนาะหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่2นะครับ3 5เป็น15 8 2เป็น16 5บวกกันกับ6เป็น11ลดแต้มไปก็จะเป็น0โอเคนะฮะก็ได้ในหลัก10นี่8กับ9หลักหน่วยเป็น2 3 1 0 8 9 2 3 1 0 8 9 2 3แล้วก็1 0นะครับก็จับคู่ไปเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 2 8 3นะครับ8 1 8 0 9 2 9 3นะครับ9 1 9 0นะหรือจับคู่ไม่เป็นเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางคัดน้อยๆเน้นๆกันได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกกันแล้วกันนะในทั้ง2สูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร1979นะแล้วก็สูตร211นะครับหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะฮะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะสูตรใหม่เผื่อจะเหมือนในที่ในงวดนี้นะครับลงงวดแรกเนี่ยก็เข้าเลยนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ในสูตรนี้เหมือนกันนะครับลงงวดแรกนะครับก็เข้าเหมือนกันในครั้งก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ